สวัสดีจ้าพ้อกับยายทิพย์ชาแนลอีกแล้วมื้อนี้ มื้อนี้ยายทิพย์สิเฮ็ดกับข้าวแลง ลูกชายว่าอยากกินนั่นน้ำตกเนื้อว่าซั่น อยากกินน้ำตกเนื้อ ยายทิพย์ก็เลยไปซื้อเสือมา พี่น้อง เห็นบ่ มืด คือมืดแท้ โอ้ย คือมืดแท้น้อ เนี่ยงามงามพี่น้อง เสือฮ้องไห้ ครึ่งกิโล เดี๋ยวยายทิพย์สิเอาไปย่าง เบิ่งต้นหอมมัดละ 10 บาท มัดบักใหญ่เลย มัดละ 10 บาทบ้านเฮา บักแตง 10 บาท ต้นหอม 10 บาท ยายทิพย์ก็นึ่งข้าวมื้อนี้ มื้อนี้นึ่งเตาถ่าน สิได้ย่างเนื้อก็เลยนึ่งเตาถ่าน ยายทิพย์ก็เตรียมต้นหอมไว้แล้ว ต้นหอมผักชี ผักหอมป้อม ต้นหอมใบเลื่อย บักแตง ใบมะตูมอเมริกัน นี่เขาเอิ้นใบบักตูมอเมริกัน เตรียมไว้แล้ว เนื้อเดี๋ยวนึ่งข้าวสุก เดี๋ยวยายก็ย่าง ยายทิพย์ก็ตำข้าว ตำบักพริก ข้าวคั่วตำแล้ว ตำเอาเองพี่น้อง มันจั่งหอม เฮาใส่หยังมันก็จั่งแซ่บ ซื้ออันสำเร็จนั่น มันบ่แซ่บ ใส่หยังแล้วก็บ่แซ่บ ตำเอาเองเลย คั่วเอาเอง ปิดน้ำก่อน น้ำเต็ม ตำในเฮือนบ่ได้เหม็น ต้องตำเขาอยู่ข้างนอก ยายทิพย์สิย่างเนื้อมัน ย่างเนื้อทำน้ำตก ไฟฮ้อนบ่นี่ ไฟกล้าโพดบ่ โอ้ย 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 ไฟแฮงโพด โอ้ย เอาขี้เถ้าปกก่อน ไฟแฮง ขี้เถ้าปกก่อน แฮงโพด เดี๋ยวมันสิไหม้ก่อนสุก ยายทิพย์ตั้ง ยายทิพย์หลกขี้เถ้า เดี๋ยวย่างแล้วจั่งมาเบิ่งกันอีกใหม่พี่น้อง ให้ยายทิพย์ย่างแล้วกัน ใส่หอมแดงพร้อม แล้วก็ยายทิพย์ก็สิหั่นต้นหอมผักชีใส่ นี่ขาดไม่ได้คือดี ขนาดย่างก็ยังส่งอยากเหนียวอยู่พี่น้องเอ้ย เสือเฮาซั่น เสือฮ้องไห้ว่าซั่น อันนี้ยายทิพย์สิเฮ็ดแบบเปรี้ยวใส่บักนาวให้ลูกชาย ยายทิพย์สิใส่ดี เฮ็ดสองอย่าง ผู้หนึ่งมักขม ผู้หนึ่งมักส้ม ผู้หนึ่งมักขม ผู้หนึ่งมักเปรี้ยว อันนี้สิเฮ็ดให้ลูกชาย ใส่บักนาว ต่อเลยพี่น้อง อันนี้สิเฮ็ดแบบเปรี้ยวใส่บักนาวให้ลูกชาย อันนี้เจ้าของสิเฮ็ดใส่ดี เลย ใส่ข้าวคั่ว เอ้ย ใส่พริกป่น โอ้ย มันหยังน้อยอีแม่เอ้ย มีเงี้ยวเงี้ยวตะมาก็ได้ ตะมาก็คือเงี้ยวเงี้ยวแท้ ใส่ผงปรุงรสลงไป มักนัวก็ใส่หลายๆ ใส่น้ำปลา ใส่ข้าวคั่ว อันนี้ใส่บักนาวแบบเปรี้ยว แม่นยัง เดี๋ยวจั่งกิน ไปหาเล่นซะก่อน เดี๋ยวจั่งกิน ใส่หอมแดง ใส่ต้นหอม ชิมดูก่อน แซ่บแซ่บ น้ำปลาออกมา บาดนี้มาเฮ็ดแบบขม แบบขมก็ใส่ดีลงไป มักขมหลายก็ใส่หลายพี่น้อง มักขมบ่หลายก็บ่ต้องใส่หลาย ใส่หอม ต้นหอมลงไปเลย เสร็จแล้วพี่น้องเอ้ย ชิมซะก่อน ใส่มือนี่ล่ะ ยายทิพย์เฮ็ดกินเอง มันจั่งแซ่บ แซ่บ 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 แซ่บแล้ว แซ่บแล้ว นี่ก็เสร็จแล้วจ้า กับข้าวยามมื้อแลง อันนี้น้ำตกใส่ดี แบบขม อันนี้น้ำตกใส่มะนาว แบบเปรี้ยว ได้แล้วอาหารแลงยายทิพย์มื้อนี้ เอา สำหรับคลิปนี้ยายทิพย์ก็ขอจบเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า